วิธีดูสกุลเงินที่สวนทางกับดอลลาร์และทองคำช่วงผันผวนหนักๆนะครับ ให้คุณสามข้อ ข้อแรก สกุลเงินนั้นต้องมีผู้นำที่นิ่งนะครับพอยกตัวอย่างเช่น สิงคโปร์นะครับ ช่วงที่สหรัฐจะขึ้นภาษีศุลกากรนั้น ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะสิงคโปร์ แต่ผู้นำสิงคโปร์ไม่ตอบโต้นะครับ นิ่งนะครับ วันนี้คุณไปดูค่าเงินสิงคโปร์ครับ ยี่สิบหกบาท สิบสตางค์จากที่ต่ำกว่า ยี่สิบหก นะครับ ต่อไปข้อสอง สกุลเงินที่ไม่คล้อยตามดอลลาร์นะครับ ใครที่จะซื้อค่าเงิน ผมแนะนำคุณจดค่าเงิน รู้ประวัติมันว่า ถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันลง หรือมันขึ้นยังไง ถ้าเกิดมันลงหนัก มีสกุลไหนที่คล้อยตามมันนะครับ หรือไม่คล้อยตามมันนะครับผมยกอย่างเช่นฟรังก์สวิสนะครับ วันนี้ สี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์นะครับ แต่ดอลลาร์วันนี้เท่าไหร่ สามสิบสาม กว่านะครับ ไม่ได้คล้อยตามนะครับ วันนี้ฟรังก์สวิสขึ้นนะครับ ต่อไปสกุลเงินที่เป็น safe haven นะครับ คือเป็นสกุลสกุลเงินที่รองจากทองคำนะครับพูดง่ายคือถ้าคิดอะไรไม่ออกนอกจากทองแล้วไป safe haven เช่นฟรังก์สวิสยูโร สิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยคือเป็นสกุลเงินที่ปลอดภัยเพราะประเทศเหล่านี้มีระบบเขาเรียกว่าระบบ security เกี่ยวกับการเงินที่ค่อนข้างที่ดีเยี่ยมนะครับผมยกอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ย เงินเข้าไปแล้วตรวจสอบไม่ได้นะครับ ไม่มีกฎหมายอะไรเปิดช่องให้คุณไปตรวจสอบนะครับ แม้แต่เงินบาทไทยเขาก็รับฝากนะครับ ให้คุณลองไปพิจารณาดูนะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ